จะเอ๊ะ
จะปุย จะปุยปุยสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงก็ลูก
โอ้
สบายดีป้าลุงพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ให้งามเนี่ยก็แม่บอกอันนี้ได้แม่บอกนะ นมมือนะให้มันงามๆเป็นระเบียบคือในโรงเรียนนะลูกสาวครูให้เด้อบอกงาม
เอามา
มื้อนี้กะ พาบิวดี้เอายามดอกหลาเลยฮะจากตูดเอายามดอกหน่วยเดียวนึง เจนี่ทูจ้าลูกทู นี่เก่งเก่งเก่ง
อื
ทู
มวางใจเป็นบางพวงวางจะเป็น ใจ
ร้องเพลงบ่ถือหัวน้องเด้อ
เจ๊อย่าไปเลย
ถือหัวน้องเลยลูกหลานลงมาลงมา เจนี่เจนี่ทูจ้าลูกทูจ้า
จะก่อน
ทูจ้าบอกบอกน้องในวิว เหยียบมอนนะบ่
เจ๊ตุจ้าเจ๊ตุจ้าไปสิเจ๊
นั่งดีๆลูกล่ะดีวายนั่งดีๆเออ เออเอาบอกน้อง
เจ๊ ตุ ตุ
อืมทูโอเคได้แล้วลูกอ่ะเด้ๆทูจ้าเด้อป้าลุง
ทุกคนทุกคน
วันนี้เจอสองสาวอีกแล้ว เอื้อยนะเอื้อยนะบ่ให้เอื้อยจับ เมื่อไรจะมือมีอีกจักมือไปโรงเรียนนะ บิว นี่อีกมือหนึ่งบ่ลูก มื้อนี้วันเสาร์บ่บิว
แม่
มื้ออื่นวันอาทิตย์บ่ มื้อฮื้อวันจันทร์บ่
อืม
ไปโรงเรียนแม่นบ่
มันมัน
เออไปหาผู้ว่าหยัง
ตาเวีย
เอ๊ะ แม่นบ่บ่เบียวแม่นบ่แม่นบ่ไก่ชนบ่
เอา
ไก่ชนไก่ชนแม่เราขายของทะเลบ่เฮ็ดอำนาจนะเราขายกุ้งบ่ไปขอกินกุ้งเราเริ่มมื้อหน้าเริ่ม ไก่ชนเอากุ้งมาฝากดีกว่าเด้อบอกว่าไก่ชนเด้อ บิวอยากกินกุ้งเด้เหรอ แล้วให้แม่ข่อยไปจ่ายเงินเด้อเด้อ มาหยอกเราเด้อ เรากินได้บ่กุ้งจ้ะเนี่ยมีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆเด้อ
ไม่ใช่กุ้งตัวนี้ ถ้าอยากกุ้งตัวนี้ไหม
บิวบิวว่านี่ป้าปะนี่ว่าจะแกล้งน้องจินนี่เหรอ แกล้งน้องจินนี่บ่อีด่าแกล้งน้องจินนี่ว่าวานนี้พามังตาลวานนี้ <laughs> บ่ได้แกล้งเหรอน้องจินนี่อยากให้เองอ่ะ ติอื้อน้องจินนี่ให้ฮาวานนี่ได้ที่เขาพากันหัววานนี่ได้ จินนี่เฮ็ดให้ด้วยให้ด้วย พอเตียงยังไม่ได้ออกไปอยู่ ตึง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  ตึงตึงบ่ได้เฮ็ดกินในพอเตียงเลยมันนี่วิว ตื่นมาแล้วก็เอามาน้อยนี่ป้อนข้าวอาบน้ำ มานั่งเด่นอยู่นี่ โอ้ลูกมานั่งกับน้องพี่บ่ นั่งลงแม่สิถามนั่งลงนั่งเฮียงกับน้องแม่สิถามนี่ นั่งลง
ได้ได้
นี่มานั่งเฮียงข้างกับน้องทูได้หันบิว
ทู จะทู ได้แล้ว
อืมบ๊ายบายบ่
หนูไม่ไปไปดูสองมือ
อืมเขาไม่ถามเจ้าอยากไปเที่ยวบ่
อยู่เด็ก
เจ้าอยากไปเที่ยวไส
ไปเที่ยวเด็ก
เต็กมันมีอย่างเต็กนะ
หยดเดียว
อู้ หยอดก็ว่าสิได้กว่า เบิดเงินซื่อๆมื้อนั้นเจ้ากับ น้องพิง
ก็ไม่ใช่
น้องพิงว่า จะเอาเงินมาให้เอ้ยบิว
เงินอ่ะ
เงินผู้ตู้ใจดี เงินผู้ตู้ใจดีฝากมาให้เจ้าคนละหาสิบหลอน ขอบใจมีตู้ขอบใจผู้ตู้เลยไหม
ขอบใจเลยพ่อโจ้
นมมือน้ำเลย
ขอบใจเด้อ
พ่อตู้
พ่อโจ้
อยู่ดีไม่แห้ง
จะมีให้คนเจ็บจะได้คนไก่จะมีให้ได้มาด้วยสักทุก
เลย หลานฮักแพงคือเก่าเด้อ
ตามทางเพลงคือเก่าเลย
หลานบ่ได้โทรหาเลย
ตามเธอหาได้
หลานคิดฮอดอยู่
ตามยี่ห้ออยู่
ยันพ่อตู้บ่ว่าง
ให้พ่อโจ้บอกว่า
ก็เลยบ่ได้โทรหา
เธอบ่โทรหา
ตู้ใจดีเพิ่นที่เพิ่นไปหาอยู่ชิโน่หันเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ ที่จื้อบ่ที่เจ้าไปหาอยู่ชิโน่ที่เราอัน อ่าที่พอเตียงถ่ายคลิปนั่นเด้ ที่เราดิ่นน้ำสงกรานต์น่ะได้โดที่เราผูกแขนได้
จื้อ
จื้อบ่
จื้อ
บ่จื้อ
จื้อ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  จื้อ
อืม อยากไปเที่ยวใช่จะบ่นะ
จะไปเที่ยวเต็กยอด
มีบ่เงินนะ หืม นี่น้องเบิ่งน้องเบิ่งเอื้อยนะ เฮ็ดชะเงิมอยู่ อืมบิวในบิวน่ะไปในบิวอีก
จะเปิดเลย
เนาะ เฮ็ดอุ้ยตุยตุยตุยฮะเลย อย่ากอดคอน้องไว้นั่นอย่ากอดคอน้อง ฮะฮะฮะ น้องบ่ให้จับน้องบ่ให้จับ
อ่า อ่า
ไปเบิ่งดูพอเตียงตื่นเนี่ยพอเตียงซื้อไก่ KFC มาให้ลูกสาวคนไง ดีใจบ่ ว้าเขียวนะหยันเนี่ยบ่ไงยิงดู อู้ปลาดูมาดูเลย KFC KFC เซโน่ดอกพ่อแม่พี่น้องบ่แม่น KFC ไทยแล้ว แต่ก็แซ่บคือกันอยู่
จ้า ออก
ไปเบบไป เบบชัวเงินกินไป
จะเอฟ ออกไป ไป
อยากไปกินไก่
เคเอฟวี
ลองเพลงรีวิว อยากไป
อยากไปที่
โลตัสเลย
อยากไปโดตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปพิชี
ไปทำไม ไปทำไม
ไปทำไม อยากไปอยากไปก็ไปกินไก่ เค เอฟ ซี
ฉันโม ถูกต้องไหม
ต้องจ้ะ
ถูกต้องจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ
ออกไปกินแล้วก็
ก้อย เบิ่งรวมตู้นะลูก ไปแล้ว ไปแล้วเอื้อยเถ่าจ้ะนะเอื้อยเถ่าวากจ้ะนะ <laughs> เอื้อยเถ่าวง ไปหาพ่อแล้วป่ะนี่อันนี้จะไปหาพ่อว่าฉะนี่อ่าไปจีนตั้งไกลแล้วอ่ะตั้งไกลบ่ได้บ่อยกินจุบาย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 หน่อยหน่อยอ่ะตึ๊ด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  น้ำลายเฮย
ตัวใส่กระป๋องนี่
กระป๋อมน้อยอุ้ยฮะ บ้ามาเร็วมาเร็ว จ้ะ บ้า KFC อัดประตูนะลูกอัดประตู
ของใคร
นั่ง
ไปเว็บก่อนเลยลูก
อัด นั่งดีๆเด้อกระโปรงจ้ะนะ โอเคลูก
ชีสปะเตียชีสบ่
ไปไปเบียบไปไปเบียบก่อนไปลูกไปถอดไม้โอ้เด้อจังเบียบนะอันนั้นเบอร์เกอร์นะ
เตี้ยไปนั่งกินก็ได้นี่เย็นเด้
เบอร์เกอร์เหรอ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เหรอเห็นวะ มีไทยด้วยนะ
อ่ะ โอ้โห
ต้องเบียบก่อนลูกไปเบียบไป ช่วยเอาเงินไปเบียบไปใช่ไป
นี่สิ
โอ้ยอันนี้แกเพิ่นอยากขึ้นเลย <laughs> เพิ่นอยากขึ้นน้ำเอื้อยเห็นเอื้อยได้ไก่อยากอ่ะบ่บ่แม่มอนมาให้เบิ่งอ่ะยืนมานี่ยืนยืนลูกยืน อืม อืม นี่
ชูพ่อ
หืม
ไม่ใช่ชูพ่อ
อ้าวเวลากินเปื้อนเพิ่นก็ให้เช็ดวะ เออเพิ่นจะออกน้ำเอื้อยเพิ่นอยากกินไก่น้ำเอื้อย
หายไปเด้ตัวใส่กระป๋องหายเป็นแท้
หายเป็นเป็นคนน้อยๆนี่นะ ดื้อกว่าน้องบิวดี้อีกดื้อกว่าพี่บิวอีก อ้าพี่ช่างอ่ะนะไปเอาสิมเจ้าอยากได้นั่นก็เอาของน้องไปดู เอาแพ้พันคอน้องไป เอาเอี่ยมน้องไป อืมกินเหมือนเพื่อนบ่ นั่งดีๆเด้อกระโปรงกันเลย
อยากไปกินไก่ เค เอฟ ซี
ตอนนี้
เออตัวมัดผมเจ้าผีก็เกลียดเลยเดียว
ก็คือคนอยู่ดิ มาประมาณเราปัดอด
เออ
อย่าออกบ่อย่ากินไก่บ่ลูกบ่อยากกิน ไปใช่ไปกินไก่เมื่อย นะพี่ประตูนะห้องประตูกินไก่เลย เข้าห้องประตูบ่ อ่างประตูอ่างประตู อ่างอะไรไหม
ป้า
กินบ่เหรอ
ไก่ เค เอฟ ซี
นั่งดีๆกระโปรงนะ
ไก่ เค เอฟ ซี
<laughs> ทุ่งขอ
อยากไปกินไก่
นะเบอร์เกอร์อะไรให้ประตูวิว
เค เอฟ ซี ไปเว็บก่อนไปเว็บก่อน
ใช้เบอร์เกอร์ล่ะ ใช้เบอร์เกอร์ล่ะ ไม่จักเลยสิ มามาขอบใจขอบใจ
<laughs> ไปเว็บก่อนไปดูไป
เว็บก่อนเลย
มันเกิดแข็งแล้วอ่ะ เธอที่
ไปไปเว็บไปถือเอาถือเอาอย่างชีวิต
ถอดไม้ออกเด้อเด้ออันนั้นน่ะถอดไม้ออกจังเว็บใช้จานใช้จานแก้วเด้อใช้จานนั้นเด้อ
เอา เตี้ย
จานกระเบื้องเด้อ
เตี้ยเอ้ย ไป
อืมปิดแต่แซ่บแท้
ถือเอาถือ
ห้องพ่อลุงมากินน้ำในจ้ะ
เออมันกินแล้ว
นี่ห้องพ่อมากินน้ำควักมือ ควักมือเอาพอเตียง
เชทงเชทง
ควักมือเอาพอเตียงเด้อ ขอบใจพ่อได้ไหมห้องห้องมือห้องพอเตียงมาด้วยค่ะ
อืมอืมอืม
ควักมือเอา
อืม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  อืมอืมอืม วันนี้น้องกินนี่ชิลงกินน้ำไปเชทงเชทงกินไปเว็บไหมนี่ ไปไปป้าไปกินนี่ปะไปป้าไปเอ้ยวิวพังปะ
ใจทงด้วยใจทงไปเบียบก่อนไป อืมแต่
อืม อืม
ไปไม่ไปเบียบนะ
ไปน้องจียมนะไว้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 กำแพงไว้ เออเอาใช้ไปเว็บก่อนเว็บก่อนเว็บให้มันร้อนๆยังมากิน
เอาน้ำจิ้มมานำเด้อบิวเด้อ
อืม
จุก จุกจัก
ไปไปเลยนี่เอาไป
อุ้ยอัน เกือบ
ถม
แขน แขนเพิ่น
ไปไป มาไหม เอาไปน้ำบ่ เอา
ไอ้น้องอะไรน้องกินในวิวเพชรบ่บิวอย่าเด้ออย่าเด้อเบิ้ง อืมจัดการคนน้อยๆนี่ก็มีเฮ็ดแก้วกาแฟในขอบนะฮะกินแม่บ่รู้ว่าปู้
ลูกเองเอาเลยลูกเอาเลย
เฮ็ดตีนะลูก
เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
ไป
ต้องอยาก
น้องบ่อยากน้องบ่อยากก็บ่อ้าปากซื่อๆเขียนยังคักแท้นะมันเปื้อนนะกัดถึกนั่นนะ อ่าอ่ะเหรอ บ่ได้เพชรบ่ดอก พอเตียงชื่อตัวบ่เพชรมาให้ แต่ว่าลูกสาวอยากวะ กัดทิชชู่ได้ลูกเคียนคักหลาย แม่น้ำจิ้มตัวใช้ต้องใช้น้ำจิ้มมักเด่นลูกละจังแซ่บ เจนี่ดึงหัวไปจากเปิดสภาพให้เบิ่งด้วยตอนนี้ ฉันก็ผีบ้า มาวิวน้องนี่
น้ำสวิงอ่ะ
ดึง บ่บ่ลูกหลานได้แม่สิไปเอาครีมมานวดเอานะครีมนวดมามักผมได้แม่สิสระตอนแดง แม่จะเอาน้ำมันมักผมไว้ ผมแตกปลายผมขาดผมร่วงผมดนเอาโอ้ดีว่าลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาปิดไว้ปิดไว้หายงุยเลยอุ้ย เห็นดีว่าได้นางงามๆนี่ ปลาดุงโอ้ยบิวตี้นางไม่งามเลยเด้อ เอาไปดูละใช้นี่ว่าสีชมพูหนึ่ง เฮ็ด นี่น้องยังเฮ็ดน้องยังงามน่ะน้องยืนงามน่ะ บอกน้องอัดไว้ในนมนะแมงวันที่จื้อหัวนมน้องนะอัดในดุ น้องบ่อยากอือน้องยานะ นายก็ได้ไปโรงเรียนแล้วเอ้ยนี่ เฮ้ยอย่าเฮ็ดแม่ว่านะลูก ถึกน้องถึกน้องถึกน้อง หามันคันเลยฮะ แม่บอกให้ทายา อ่าเด็กตะลิบมาไปแม่ตะลิบให้ไปไปโรงเรียนสาครูหายนะไป ดูว่าให้เราตัดให้บ่
เราใจให้
ฮะ
เราใจให้
ให้เราตัดให้ แต่ชีวานนี่ไร แต่ชีบอกเราวันนี้ได้ดอก อ่ากินทิชชู่แล้วจ้างนะ นี่เนี่ยแม่เห็นอยู่นี่นี่นี่ จะเคียนคักไรลูกออกออกใช่ บึกบึก เจ๋เลยนะพี่ลูก แม่บอกนั่งงาม
อย่าง
เจ้าในช่องแม่ปิวเลยค่ะช่องแม่ช่อง ยูทูบ แม่ปิว บ่มีปลาลุงเบิ่งบ่ได้เลยค่ะ มาเจ แม่นบ่ โอ้ อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า ตู้วานเขาแล้วระบบอยู่ บ้านก็ เฮ็ดแบบ ห่างๆไปเพื่อนพี่น้องเนาะก็คันเดียวก็ได้ เฮ็ดหัวน้องว่าในผมน้องอะ งอนงองอยู่ มัดจิกหนึ่งใช่พอจ้ะน่ะ ใช่พอตู้จ้ะน่ะ เอาไปยัง
ไปวันครับ
แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่เจนนี่ จะน้องหายเลยค่ะ จะได้น้องหายเอื้อยเลยค่ะ เอาเบิ่งดู ตาคือคนอยากนอนจังได๋อยากนอนในในเที่ยงเลย โอ้ อย่าเฮ็ดน้องแม่ว่านะเอ้ยแม่สิเพียวป้าก็ป้าเจนปะ ไปกินไข่หม้อปะ
บ้า
บ่ให้เอ้ยบิวไปนำ
อือไปนั่ง
แต่ดื้อบ่ค่ะ บ่เชื่อ จะดื้อแล้วแม่บ่ให้ไปแม่สิไปกินโอ้ยอยากกินสิกินสเต็กเด้อยากกินสเต็กปลาแซลมอนเด้อยู่ไสก็มีนี่บ่
เขากินแน่ เขากินแน่
อยากกินไข่ดาวหม้อเด้
กินแน่
กินเยอะๆซิดื้อแม่บอกให้ฟังความแม่ หาอาหารเลือดไก่เลย ที่ให้ลูกบอกยามันดำนั่น อยากกินสเต็กปลาบ่สเต็กไก่สเต็กหมูบ่อยากกินเด้อยู่ใส่ก็นี่
เอ้ยคือยังไง
ไหน
อะไรมั่ง
เลือดเลือดไหนแป้งมัน
เขาให้แป้งน้อง
อืม เปิดชุบแป้งทอดบ่ นะวางใส่นั่นของน้องก็ดู นะไม่ใส่หม้อใส่ทิชชู่ห้องทิชชู่ลูก อ่ะไปแล้วบ่จีนไปหาไปลูกนะ ไปหาไป มา มามา เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดลูกมันจะความของแม่ย่าแล้วบอกคำเดียวนี่แล้วบ่ดื้อบ่ล่ะ อันนั้นบ่คนบ่ดื้อแล้วป้าเจนปะให้พอได้แล้วบ่แต่งตัวได้แล้วบ่ไปป้าก็ มันแตกแล้วลูกมันละลายแล้วมันเปื่อยแล้ว นี่แมงไหม้ก็โอ้ยจะเข้ามาแต่ใส่ หลายเท่หลายว่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันเห็นในตู้เว้ยวิวนี่วิว หนีมือน้องเด้อ
เดี๋ยวนี้น้องเนี่ยหัวน้องนะ
เอ้ยเฮ้ย
หัวน้องนะ อ๋อสิบางน้องก็ลูกน้องอย่างมานั่น บายน้องนะบายน้อง
ไปเจนี่ป้าไปเที่ยวป้า พอเอ้ยบิวไปนะเอ้ยบิวอยู่ในตู้ เอ้ยบิวที่ที่
แม่น้องบายนะน้องบายนะบายนะ
อันนั้นพอเตียงมาแล้วเอ้ยไปก่อน มาแล้วบิวเอาเงินมาแล้ว
ไปไปลูก
เอาแล้วตู้
เออบายนั่นนึงบายนั่นนึงนั่นจะป้าหรอ เอาน้ำจิ้มไปให้บอลจิ้มแล้วสวยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มในตู้นี่มาจ้ะ
ถุงมันได้เหรอน้ำถุงมันน้ำจิ้มมันเด่นบ่มีบ่
โอ้โหชีดะโอ้
ในเก
โอ้ชีชี
ห่อนเด้อ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว มือคนมาเลยพุ่นนะ
เมื่อไหร่เลย
อืมอยู่ข้างใต้ มือคนที่ต้องห่อนแต่สด
ชี ใจ
ขอบใจใช่ไหม
ขอบใจบ๊ายบาย
ขอบใจเอาเงินไปแล้วเอาเงินเบียบให้ จ่ายเงินที่
แม่หน่อยแม่หน่อยของไทยได้หน่อย
กินจับเจือลูก
โอ้โหแมวมีชีอ่ะ
แซ่บปะเตี้ย แซ่บป่ะ
อืมชีสเยิ้มเลย
แซ่บป่ะ แซ่บป่ะแซ่บป่ะแซ่บป่ะ
จะอันเท่าไรไปพี่น้องโอ้ยโอ้ยอันโดดอะฮัน เป่าเด้อเป่าเด้อห่อนเด้อหัวหนาพี่ด้วยหัวหนามาให้ปลาลุงมึงด้วยค่ะ ให้แบบได้ชีสน่ะ เบิ่งหาลูกมาดู มาดูเป็นไปได้เบิ่งหา เจ้ากินได้ใส่ด้วยจ้ะ การกัดกินทั้งนอกมานำ มันกินข้างในเบิดพระชียาน้ำเจ้าบัดนี้ อ่ะสบายดีป้าลุงไปก่อนนะลูกหล่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อป้าลุงเด้อ
ชิตะดู นี่
ว้ายห่อนห่อน สบายดีป้าลุงไปก่อนมานี่
อะไรดีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อ
ลาไปก่อนเด้อ
ป้าลุง
ไปลุง
พอกันคลิปนะ
พบกันขึ้นมา
คลิปนี้หลานขอลาก่อน
คลิปนี้ดานขอลาก่อน
หลานขอกินชีสก่อนเด้อ
ทางขอกินที่กัน
บายบาย
บ๊ายบาย
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
บ๊ายบายทุกทุกคน